ยัง0คนอยู่เลย มีใครดูไหมเนาะ มีใครดูไหมเนาะ ถ้ามีคนมาดูเดี๋ยวจะให้ดูหน้า <laughs> 0คน ตายแล้วบุงบุง อดแน่ๆเลย ไม่มีใครดูเลย แมวอ้วน จึง เรียกคนดูหน่อย จึงจึงจึงปึ้งตึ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 งปึ้งปุ้งตึงตึงตึงปึ้งปุ้งตึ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 งเร็วเรียกแขกเร็ว เรียกคนดูเร็ว ตึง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  มีคนดู อ้วน ทำไงอ่ะไม่มีคนดูอ่ะ ไม่มีคนดูถ้ามีคนดูจะให้ดูหน้าเมื่อกี้มีคนนึงออกไปแล้ว ตึงตึงเรียกแขกเรียกแขกตึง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  0คนน่ะหลายน่าสงสารจริงเลยอ่ะ ไม่มีคนดูชายเลยอ่ะ ฮะเหนียงเหนียง กระบุง สุรเดช คุณชาย บุงบุงแคท บุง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 ตึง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  ตึง ไม่มีคนดูน่าสงสารอ่ะ <laughs> ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าตึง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 กระตุกกระตุก ว้า พอยังพอกันนะ3 นาทีแล้วยัง0คนอยู่เลย ตึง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  ตกใจ บุงนี่